ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมมาถึงแล้วครับ นี่ครับผมร่วมทำบุญนะประเพณีที่นะครับ ผมนี่มาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับผม นี่ฮะ พระอาจารย์อยู่วัดเดียวกับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ที่มาสร้างโบสถ์ ไอเจดีย์นะครับพี่น้อง เราอยู่วัดป่ามัญจาคีรีนะครับ อยู่อำเภอมัญจาคีรีครับ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง นี่ครับผม เมื่อคืนนี้มีไปแล้วครับผม หมอลำนี่ฮะ นี่ธนานะครับผม คืนนี้ก็พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะเป็นหมอลำย้อนยุคนะครับผม เนี่ยลำเพลิน แล้วก็หมอลำก่อนย้อนยุคนะครับผมนี่ฮะ คืนนี้ก็พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม อยู่ที่วัดป่ามัญจาคีรีนะครับผมนี่ฮะ นะ แล้วก็เป็นอุทยานกล้วยไม้ป่าช้างกะ นี่ฮะ กรอากาศเนาะพี่น้องเนาะ อ่านผิดอ่านถูกไงก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง ครับผมเรียนซื้อมาหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับ สวยไหมครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สนามอยู่ด้านขวามือนี่ครับผม เวทีน่าจะตั้งหันหน้าออกมาหรือหันหลังเข้าไปนี่แหละครับ น่าจะหันหลังเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ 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 เนี่ยทีมงานรถตู้ก็อยู่นู่นครับผม ไปส่งน้องฮักแพงที่รีสอร์ทมาแล้วครับ ห่างจากรีสอร์ทมาถึงนี่ประมาณ 1 กิโลครึ่งนะครับพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปพักอยู่ข้างบนนะครับพี่น้อง อาบน้ำอาบท่าครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ โอ้ สวยครับผม เจดีย์สวยมากครับผม ตอนนี้ผมเดินอยู่นะครับพี่น้อง มันสั่นบ้างอะไรบ้างครับ โทรศัพท์ผมเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ฮะ สนามที่เราจะเล่นคืนนี้นะครับพี่น้อง โทรศัพท์ผมมัน 3 ปีแล้วพี่น้อง นี่ครับผมจะยกช่อยอดเจดีย์นี่ครับพี่น้อง นี่ฮะ ยอดเจดีย์นี่นะครับผม นี่ครับผม จากพระอาจารย์อยู่ที่วัด นี่ฮะ วัดป่ามัญจาคีรีนะครับผม พระอาจารย์นี่เขาอยู่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับพี่น้อง น่าจะสายเดียวกันนะ เพราะว่าเชิญขอไปร่วมพระสร้างครับผมนี่ฮะ พระมหาธาตุเจดีย์นะพี่น้อง สวยมากครับผมนี่ฮะ วัด โอ้ยพี่น้อง มาครับพี่น้อง คลิปบ่าวสนลำเพลิน Official สนับสนุนแหน่เด้อพี่น้อง นี่ครับ ครับ
Dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya
มาฟังพระเทศน์ไปก่อนพี่น้อง
vāthaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
บ่าวสนลำเพลิน Official บ่าวสนลำเพลิน Official
Mahesinaṃ puttena therabhujagena
อ๋อครับ ขอบคุณครับ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว ทยอยมาแล้ว
Munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือพระเจดีย์ครับ วันนี้เขายกยอดฉัตรเจดีย์นะครับ ยกอันนี้ขึ้นไปนะครับผม ยอดเจดีย์นะพี่น้อง มาทำบุญร่วมกันนะครับพี่น้องนะ แล้วก็ไปแลกตังค์นะครับ ไปกดเงินก่อนครับพี่น้อง
Sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño.
Mahākāruṇiko nātho
hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati.
สาธุนำบุญครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับพี่น้อง วันนี้ครับ
Supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
นี่นะพี่น้อง
พี่น้องเฮาร่วมกัน
ครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดี สวีดัส
ตรวจบ่